สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดซุผู้ซุคนเด้อ พ้อกันอีกแล้ว อยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ยฝนบ่ทันเซาเลย ตกริน เป็ดก็ดีใจฝนตกพี่น้องเอ้ยนี่ หากินหญ้ากินหยังไปแหละ เป็ดเราบ่มีเป็ดผู้มันเลยบ่ได้ไข่จ้อย มาทางครัวกำลังสิตำขนมจีนพี่น้องเอ้ยตลาดมาอีกแล้ว ตำขนมจีน
ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น
ปุ้นขนมจีน
กินตอนเที่ยง ฝนตกรินพี่น้องเอ้ยบ่แรงตอนมืดมาคือว่าน้ำสิเต็มไร่เต็มคันมาแล้วเพราะว่าตกค่อยค่อยนี่
คือบ่ฮู้
ตกค่อยค่อยไคกว่าบ่ตกพี่น้องเอ้ยมันก็ชุ่มชื้นเย็นหญ้าก็สิเขียว ผักคะแยงเราก็สิใหญ่ไวพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเอาข้าวปลูกก็ให้ฝนเซาซะก่อนจั่งสิเข้าบ้าน
แม่น
ไปเปลี่ยนเอาข้าวปลูกนำเจ๊ดำแหน่นำ เขยหล้าแหน่สอบหนึ่ง เพราะว่ามื้ออื่นสิตกกล้าเด้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่เริ่มหว่านกล้าแล้วมื้ออื่นนี่ ตื่นแต่เช้าพู้นล่ะมาสูบน้ำ หันตีนรถอิหยังหลายหลายอย่าง เพราะว่าสิ ตกกล้าแล้วเด้ มื้ออื่นนี่ว่าสิหว่านก่อนจักสามตา เอาข้าวสูงหว่านก่อน
ถามบ่
สามตา หว่านข้าวสูงสามตาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ตาหนึ่งน่ะสิเอามาดำโนนแต่ว่าดำใกล้ใกล้น้ำแถวใกล้ใกล้หนองแหละถ้าฝนมันตกมาบ่ทันเราก็พอสิได้ดูดใส่หั้นนะพี่น้องถ้าฝนถิ้มช่วงอั่น ช่วงปลายปลายหั้นนะ เพราะว่าข้าวสูงมันข้าวงามเดะ เราได้ข้าวปีนี้ก็ญ้อนข้าวข้าวสูงสูงนั่นแหละ คันแม่นบ่มีข้าวสูงสูงน่ะโอ้ยแล้วเลยข้าว
ลุกขาวๆเนาะ
ข้าวขาวหลุบบักใหญ่พี่น้องเอ้ย คันข้าวขาวเป็นใจปีหม้องใดนี่เราได้ฮอดสองร้อยสอบพู้นใดแต่ว่าข้าวขาวเราบ่เป็นใจมันเบาเบานะ
เขาเดี๋ยวนี้ราคาเขาทางฝั่งลาวราคาเท่าใด สิบเจ็ดบาท
อยู่ในโลละสิบบาทสิบเอ็ดบาทนี่แหละ
สิบเอ็ดนะ
อยู่ฝั่งไทยโลสามสิบบาทว่าซั้นโอ้แม่นบ่ ก็รวยแต่ว่าโลสามสิบบาท <laughs> ข้าวข้าวสารเนาะโลสามสิบ คอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้องทางภาคอีสานฝั่งไทย ว่าข้าวราคาเท่าใด อยู่ทางฝั่งนั้นฝั่งเราโลละสิบเอ็ดบาท เว้าเรื่องข้าวนี่ว่าอยากได้แพงก็บ่อยากได้แพงถึงขั้นนั้นน่ะ ขอแค่สิบห้าบาทบ่ขึ้นบ่ลงแล้วจบโลดพี่น้องเอ้ย ส่ำนั้นชาวนามี มีกำลังใจเฮ็ด สิบห้าบาทโตละหมื่นห้านี่เออ คือกำลังใจเฮ็ดแต่ว่านี่โตละหมื่นหนึ่งหมื่นเอ็ดก็ยังยาก เดี๋ยวนี้มันสิหยับลงแล้วเดะนี่ประมาณเก้าพันนี่เดะนี่ โตละเก้าพัน
ผักไทย
สิบบาทก็ประมาณหกพัน หกพันห้าเจ็ดพันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เจ็ดพันกีบโลหนึ่งเฮ็ดจนรอดล้มรอดตายได้โลละเจ็ดพันกีบ คือว่าแหละ ถ้าเป็นโลละซาวบาทชาวนารวยแล้วเดะพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่รวยก็มีอยู่มีกินแล้วชาวนาน่ะ ผู้ใดเฮ็ดนาหลายน่ะถือว่าเป็นมหาเศรษฐีโลด ได้ปีละเงินละปีละสองสามแสนบาทพู้นเขาเจ้า
แต่หมายมาให้เสียที่เจ้าเหรอ
มหาเศรษฐีอีหลีเดะเฮ็ดนามานี่น่ะ เจ้าว่าจักปีแล้ว คันว่าไปได้ว่าปีละ
นะ
สองสามแสนก็โอ้ย รวยแล้วเนาะพี่น้อง
จบนะ
แล้วแล้ว
นี่จ้ารัวๆเลยถือกับผักบุ้ง
มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน
ลาปลาน้ำพี่น้องเลยลาปลาตอนเช้า
ให้เชื่อหรือขัวเลยเนาะ
ตำหุ่ง ตัวกินแบบนี้เจ้าบ่อยขัว
อ๋อ
สบายดีพี่น้อง
มาพี่น้อง
บริเงียงดิเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง ได้ส่ำนี้ละ
ดิ
เงี่ยงบ่พี่น้อง อันเซียนโทรทัศน์เอาเด้อพี่น้องเด้อ ต้องใช้โทรทัศน์พี่น้องมันบ่อยากเถียงปานใด น้องเนยกับน้องนัชชายังอยู่ลุ่มพู้น
เบิ่งดูลุ่ม ดิบไปเลยเนี่ย ดิบ
มันสุก
โรยกินจ้ะ
แต่ก็ที่มีอาจจะมันแซ่บ ใส่หมักกิน
อืมกินแล้ว
มันแซ่บต่างกัน ซึ่งแซ่บกว่า
อ้าว
หืม
จังหวะเลย
ตกกระหลังเลย
เอาอะไรมาเขาอะไรจะมาเก็บ
ดื้อ
พอดีเลย พี่ป่องเป๊ะเลยเลย ผักบุ้งไม่ใหญ่อ่ะ เจ้าลงเลย ห้ามนะ
ถึงบ้าน
สุดจำกรับ
จริงเลย
รับผมพ้นมากกับฮุบเข้าไปใน คนเจ้าฮุบออกมา
เหลือเต็มหัว
อ๋อควยก็มีซองเขาลุมกันมาบอก
อืมอ่าตัวหมดฝุ่น
กูได้บาแล้ว
สุดเลย
ทุกคนนะทำมือแล้ว
มันพอมือได้กันเนาะ มือมือเกิดมาแล้ว
เขากินอะไรเขามือ เรื่องว่าน้องน้ำซื้อปลามาอันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเด้อปลามันเนาะแซ่บคือกันใช่ปะ
อืม น้ำมัน
มันแพง
สองโล ร้อยสองร้อยป้ายผม
อืมพักกระโดดนะอันยังกินมันเนี่ยบ่งบ่
อืม
บ่งก็มา แมงขนุนแดงแมงขนุนมุนเนาะ
โมแมน จะก็จะบกเลย
น่ะมันตัว
พันเจ็บเลย
เหรอ
น้ำมันที่ ปั๊มเถื่อ
ตัวนะ
มันอะไรนี่คือ
หืม
อะไรมูกู
แต่มึงพูดดองมือเลยต้องดีเป็นผู้ถ่ายอ่ะ เปลี่ยนกันถ่าย
อืมอืมอืม เขาไปเพิ่งเกิดเพิ่งก็ออกมา
บอกพระข้า
อืม
อย่าฮอดจะฮอดเดิน น้ำคลอง
อืม
ไปจิ้งหรีดนี่ เอาเรือมาไปเห็นจิ้งหรีด
ขอตกใจหึ กูได้มาใช้หาขายของบอก
กระเป๋าเนี่ยเห็นสิไปกรุงเทพก็มาจากกรุงเทพแล้ว ก็เหมือนก็จะเอาแบบว่ากระเป๋าอันนั้นนะ
ก็รอ
โดลา
รอเลือดอะไรตัวนั้น
เอาอะไรโดลา
ดึงเลย
ก็มีอยู่อันนี้เขาก็จะใส่เครื่อง
หลาย
ใส่เครื่องนักไม่ได้แล้ว
หลาย
มันนัก
สามสิบบาทบ่
เออเดี๋ยวอึบเลย
คนนี่แหละสินักเอง
อืม
คนเฮานี่แหละสินัก
ทำขบุญหรือคิดหอเจเหียน นั่ง
อืม
กินหา
เนี่ยก็หูขึ้นมา โอ้นี่เดี๋ยวทางคนใช่ไหม
หอดย่ามแล้ว น้ำยาขึ้นไปแล้ว
เขาก็เล่นมาเที่ยงรถใบ
กินข้าวแล้วไปเอาเลยมาหัว
งากระปุกนะ
มาบัก อืมมาเล็กกับน้องกับมันยาเลย
ที่เมือง หายเอาเขาปลูกไปเปลี่ยนกันเลย
เป็นเขาเขา
เป็นอะไรมาบอกเราเดี๋ยว
เขาปลูก
ก็อะไรมา
เจ๊ดำ
อืม เขาปลูกมันตะกะนี่
ว่าเบิร์ดเชยไหมหันมาบ่เนี่ย ดีดกินบ่
อืมแล้วกัน
อืมเขาเขากินคำเดียวเขาจะจะเลย
เอาลงเลยค่ะ
เอาก่อนเลยค่ะ
อืมเอาของกลางเลยไป
เป็นวุ้นนะปลาปลาไปเฮิงกระบุนไม่แซ่บกินปลาหรอก
มันช่วยบ่
มันบ่ห่อนได้ไหม
การทำทำนอนตรงนี้แล้ว นี่ถ้ามีนี่จะคือโพดน้องลุงหาไหมความขี้หอน นอนยังมือคืนน่ะถีบแม่จะปึ๊บปึ๊บอยู่
มันก็มาถีบอูนั่นจะสิปิ้ว
แม่ไปเต็งทีนี้มันสิ
มันอยู่นอนบ่ได้นิ่งเลย
สองตีนมันยันเลย อูทั้งปึ้ง
คำบ่แม่น คำบ่ได้นอนบ่สินอนพอแพ้น่ะซ้ำสิไปเลยน่ะ อันอยู่นอนอยู่เบาะเหรอคะแนนอยู่ ไปง่ายอ่ะ มันนุ่มเด้อ ทำบ่แข็ง
นอนประหมแบบนี้นะ ความอยู่ในอู่เลยบ่เหรอ
อืม
อืมเมื่อมันได้ว่าสองตีนมันทำตึก
<laughs> บ่
สองตีนยันหลุด
มึกห้าม
เอาแล้วปลูกให้เพิ่นเพิ่นบอก
ไม่เหมือนมันก็ เช้าเลย
งามไปใส่นอหลีน้องเขาบุก งาม
แม่เราเก็บเมื่อวาน
เดี๋ยวมันสิตายมันตาย
นี่มันเป็นผลปลูกมาใหม่
มันเคยเลี้ยงขูเลี้ยงคน
มีแต่หากมันน่ะแหละยามแรงมันมีแต่หาก
เลี้ยงคือเก่า
พอมันตกมามันถือไหม
ของห้ามหนังของห้าม
ไม่ใช่ไม่ใช่นะแข็งแรงขึ้นนั่นอย่างเงี้ยเกิดช่วยบอกคนตกใจ
งามเลยเนาะ
ว่ามันทนบักบุกนะครับ
ขึ้นบ้านเนาะ ปลูกน้องที่เต็มถ่วมน้องหมดบ่เจ้า
จะไปปลูกรังของน้ำอยู่
มีอันยอดมันเป็นนิบอยู่ขางน้องแคบตอบองงัวลงบ่ได้บองมันสั้นๆ
อืม
บัดนี้มันคาดลงหน้ามัน
เขาบอกนะคะ
อืม
เป็นงัว
เขาพวกมันจะข้านน้ำ งัวบอกข้านเนาะสั่น ถ้าปลูกมันสั้นๆบ่ สวัสดีพี่น้อง
กูบงบ่สั้นมันงับของเฮาเลย
โอ้ นี่เป็นมือ กินมื้อนี้ก็กินบ่ได้ ยุบตามเคย
พบกันใหม่แล้วพี่น้องขอบคุณพี่น้องเบิร์ดทุกคนเด้อสำบายดี